คลิปต่อมายังอยู่ในคลิปของทนายเดชานะครับ เกี่ยวมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องที่คุณเจ๋งแถลงข่าวไปไปมาๆเนี่ยทนายเดชามองว่าคุณเจ๋งแถลงข่าวเนี่ยตำรวจสบายใจเลย เพราะว่า
อืม
ไม่ต้องทำงานเหนื่อยนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวไปฟังคลิปทนายเดชาอีกคลิปหนึ่งครับ
จบแล้วมันเป็นเวรเป็นกรรม ใครก็แล้วแต่ที่มึงก่อกรรมทำเข็นไว้สุดท้ายแล้วแม่งก็ติดคุกทุกรายและไอ้พวกที่บอกว่ารักชาติรักแผ่นดินจนน้ำลายไหล รักชาติรักแผ่นดินไอ้พวกนี้มันชอบพูดอย่างนี้ครับรักชาติรักแผ่นดิน สุดท้ายแม่งก็กลายเป็นพวกตบทรัพย์กันหมด นะครับข่าวของคุณเจ๋งดอกจิกนะอยากจะบอกว่าอะไรครับ <coughs> อยากจะบอกว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดเนี่ยแม่งมัดตัวเองหมดเลย มัดตัวเองหมดเลยเพราะอะไรไหมครับเพราะคุณบอกว่าคุณยอมรับว่ามีการพูดคุยกับทาง อธิบดี มีการพูดคุยกับทางเมียอธิบดี นะมีการเจรจากันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองต่างๆก็เท่ากับว่าคุณยอมรับแล้วว่าคุณเป็นคนกลางในการเคลียร์เงินให้ศรีสุวรรณ เพราะนั้นสิ่งที่คุณพูดเนี่ยคุณยอมรับหมดแล้ว รองผู้บัญชาการเต่าจึงบอกเลยว่าเฮ้ยมาแถลงข่าวเนี่ยไม่รู้เป็นประโยชน์หรือโทษกับตัวเองคุณแล้วตำรวจเขาไม่เหนื่อยแล้ว นะครับ ทนายความที่ปรึกษากฎหมายคุณไม่ได้บอกเลยหรือว่าคุณเป็นผู้ต้องหา คำพูดทุกคุณที่คุณพูดไปคุณยอมรับหมดแล้ว นะครับตอนที่คุณโดนจับใหม่ๆคุณบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมไม่รู้เรื่องไม่รู้จักคนนั้นคนนี้ผมไม่รู้จักใครเลย แต่มาวันนี้บอกโอ้โหคุณรู้จักหมด อธิบดีนะครับผู้เสียหายต้องกราบตักคุณเลยอะเป็นเสื้อแดงด้วยกันอย่างนั้นอย่างนี้มีคนฝากมาอะไรต่างแม่งขัดแย้งกับสิ่งที่ อ่าคุณพูดเมื่อตอนคุณโดนจับเลยคุณไม่รู้เรื่องเลยผมไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง นะครับวันนี้เป็นไงฮะคุณยอมรับบทมีการเสียงคิดเสียงอะไรต่างๆคุณยอมรับนั่งแหกปากแถลงข่าวเช่าโรงแรมหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินค่าเช่าโรงแรมนะครับ นะเพราะการที่คุณพูดมาเนี่ยนะครับมันมัดตัวคุณเองหมด คุณยอมรับว่าเสียงในคลิปก็เป็นของคุณตำรวจไม่ต้องไปตรวจสอบและคลิปเสียงเป็นของเจ๋งหรือเปล่ายอมรับหมดกาตรงการ์ตูนยอมรับหมดแล้ว นะ แบบที่ลองลองเต่าพูดอะ แบบที่ตำรวจเขาพูดอะเขาบอกว่า ตอนแรกคุณเป็นนักร้องเรียนร่วมกับศรีสุวรรณพอต่อมาคุณก็แปลงร่างเป็นนักเคลียร์ แรกๆไปสองคนกับศรีสุวรรณพรรคพวกคุณแล้วก็ไปร้องเรียนพอร้องเรียนเสร็จเรียบร้อยคุณก็เปลี่ยนใหม่แปลงร่างเป็นนักเคลียร์ อันนี้ตำรวจก็พูดให้ฟังท่านรองเต่าพูดให้ฟัง คุณก็มาเคลียร์เลยนะครับเดิมสามกิโลเป็นสองกิโล พอสองกิโลเสร็จคุณไปเคลียร์ให้มันจ่ายน้อยลงเหลือกิโลครึ่ง คำพูดของคุณแบบนี้แสดงให้เห็นว่าคุณมีส่วนร่วมในการเรียกรับทรัพย์สิน เข้าองค์ประกอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้าแล้ว โทษประหารชีวิต มันจบแล้วคุณแบ่งหน้าที่กันทำ เริ่มต้นคุณก็ไปร้องเรียนกับศรีสุวรรณต่อมาคุณเปลี่ยนไปใหม่พอร้องเรียนเสร็จคุณก็รับมาเคลียร์ สามอ่าสามล้านเหลือสองล้านเหลือล้านล้านห้าแสนจบแล้วครับ นะส่วนน้องการ์ตูนก็ช่วยตามเงินก็จบแล้วไงเงินที่ว่าเนี่ยมันเงินสกปรกมันจบแล้วมันคือการตบทรัพย์ ผมไม่เข้าใจแล้วก็ทนายความหรืออะไรต่างๆไม่ได้บอกคุณบ้างหรือนะครับ มันจบแล้วอ่ะ แล้วนี่เขาจับได้อีกคนแล้วก็นายเอกอะไรต่างๆเนี่ย ตำรวจเขาบอกว่าไอ้คนนี้นะมีข้อมูลการทุจริตของแทบจะทุกหน่วยงานเป็นคนฉลาดจบปริญญาเอกเขาเรียกกันว่าอาจารย์บางคนก็เรียกว่าเซียนพระ มีข้อมูลเรื่องการทุจริตเป็นจำนวนมาก นะแทนที่แทนที่จะใช้ข้อมูลนะเพื่อประโยชน์ทางราชการแต่นำข้อมูลนี้มาร่วมมือกับศรีสุวรรณ นะครับแล้วก็ร่วมมือกับ เจ๋งดอกจิกตามรายงานข่าวก็เขาบอกว่าไอ้คนที่ชื่อเอกเนี่ยด็อกเตอร์คนนี้มีความรู้ฉลาดสามารถคุมศรีสุวรรณได้นะเป็นประโยชน์กับประชาชนประชาชนจะได้รู้ว่า ไอ้พวกหาพวกนี้มันไม่ใช่นักร้อง นะ แต่มันเป็นนักตบทรัพย์ โดนตำรวจกล่าวหาว่าตบทรัพย์พี่น้องประชาชนจะได้ระวังใครจะใครจะไปร้องเรียนกับมัน ก็ต้องระวัง ใครถูกร้องเรียนก็ต้องระวังว่าอาจจะโดนไอ้กลุ่มพวกนี้ตบทรัพย์หรือไม่อย่างไร นะครับนะมันเป็นประโยชน์กับประชาชนนะ ถึงแม้ศาลจะไม่ตัดสินเราก็สามารถนำเสนอและวิพากษ์วิจารณ์ได้ เพราะมันเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการตบทรัพย์จุกรูนะครับ เข้าใจนะครับมันฟังไม่ขึ้นหรอกครับว่าคุณโดนปลดแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจบแล้วครับคุณ นะคุณเจ๋งนะผมว่าคุณลำบากในการสู้คดีคุณรับสารภาพจะดีกว่าไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องไปข่มขู่อะไรใครไม่มีใครก็กลัวคุณหรอก นะคุณเป็นบุคคลสาธารณะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นนักการเมืองประชาชนเขาวิจารณ์ได้ถ้าพฤติกรรมของคุณต่างๆเนี่ยมันไม่สมเขาวิจารณ์ได้ศรีสุวรรณก็เหมือนกันวิจารณ์ได้เป็นบุคคลสาธารณะ นะนะครับก็จับไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วหนึ่งสองสาม สี่ห้าคนแล้วตำรวจรายงานว่าเดี๋ยวก็จะจับเพิ่มขึ้น อันนี้แค่วงแรกนะเดี๋ยวจะมีวงสองวงสามวงสี่เขาบอกว่ามีการตบทรัพย์อีกเป็นจำนวนมากพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็คณะตบทรัพย์พวกนี้นะไม่น่ารอดครับ ถึงแม้ศาลยังไม่ตัดสินแต่ผมดูแล้วแม่งไม่น่ารอดพยานหลักฐานแม่งนั่น ไม่ต้องไปวันเที่ยวจะไปฟ้องร้องใครแล้วเอาตัวให้รอดก่อนนะครับเชื่อผม มานี่แม่งกับสาวไส้กันเองจบแล้วอะ ง่ายนะทำเนียบนะเพราะฉะนั้นจะแบบบอกผมโดนปลดแล้วเข้าไป act art smart dog อะไรอ่ะนะไม่ใช่เล่นตลกนะเจ๋ง นะครับมันจบแล้วครับ มันหายไปไหนก็ไม่รู้แม่งไปไหนก็ไม่รู้ ศรีสุวรรณนี่ผมส่วนตัวผมมองฟังจากตำรวจแถลงข่าวแล้วผมคิดว่าศรีสุวรรณรอดยาก ต้องไปเอาเทวดามาว่าความเพราะอะไรมันมีหลักฐานมีทั้งเงินมีทั้งคลิปการสนทนาคลิปเสียงมันจบแล้วครับศรีสุวรรณก็มันจบแล้ว นะมันจบแล้วจากนักร้องตรวจสอบการทุจริตกลายเป็นนักตบทรัพย์ จบแล้วศรีสุวรรณ มันไม่มีโอกาสรอดนะครับ ฟังจากตำรวจพูดแล้วมันรอดยาก เอาเทวดาอะไรมาสู้คดียากครับมันชัดไปหมดแล้วมันจบแล้วนะยอมติดคุกไปฮะ แต่ตอนนี้ปัญหาว่าจะมีคดีอื่นๆตามมามาเช่นฟอกเงินอะไรเนี่ยบ้านช่องบ้านห้าหกหลังในหมู่บ้านเดียวกัน มีรีส่งรีสอร์ทมีบ้านที่สุอะไรอะพิษณุโลก ไปจ้างศิระเจนจาคะเพื่อนผมสร้างอีกหกล้าน มันจบแล้วมันเป็นเวรเป็นกรรม ใครก็แล้วแต่ที่มึงก่อกรรมทำเข็นไว้สุดท้ายแล้วแม่งก็ติดคุกทุกรายและไอ้พวกที่บอกว่ารักชาติรักแผ่นดินจนน้ำลายไหล รักชาติรักแผ่นดินไอ้พวกนี้มันชอบพูดอย่างนี้ครับรักชาติรักแผ่นดิน สุดท้ายแม่งก็กลายเป็นพวกตบทรัพย์กันหมด นะครับ
พี่เดนะครับบอกว่าพวกที่ชอบพูดว่ารักชาติรักแผ่นดิน ส่วนมากตอนหลังเนี่ยมักจะมีความไม่ชอบมาพากลอยู่
อืม
แล้วก็บอกว่าในส่วนของแก๊งคุณศรีสุวรรณเนี่ยไม่น่ารอดแล้วนะครับจริงๆเนี่ยหลายคนสงสัยว่าคุณเจ๋งกับคุณการ์ตูนเนี่ย
ค่ะ อืม
มาโคจรมาเจอกันได้ยังไง
อืม
คุณเจ๋งเกิดที่สุราษฎร์นะครับเข้าจบม.รามคำแหงเข้าวงการตลกแล้วก็เข้ามาเส้นทางการเมืองขณะที่คุณการ์ตูนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้เป็นผู้สมัครสสพรรค เพื่อชาติตอนปีหกสองสอบตก
อืม อืม
หลังจากนั้นเนี่ยคุณศรัณย์วุฒิที่เคยเป็นหัวหน้าที่มีหนวด
อือ ๆ ๆๆ
ย้ายมาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
คุณการ์ตูนก็เลยย้ายตามคุณศรัณย์วุฒิมา
อ๋อ
มาลงสมัครสสอุตรดิตถ์อีกครั้งหนึ่งแล้วคุณเจ๋งเนี่ยตามเสหิมา
ค่ะ อืม
เสหิมาลัย
จ้ะ
มาอยู่รวมไทยสร้างชาติมาช่วยลุงตู่แต่นั้นลุงตู่จะเป็นนายกก็ทั้งคู่ก็เลยเจอกัน
อืม ก็เลยมาเจอกันอ๋อ
นะครับเจอกันก็สนิทกันท้ายสุดก็
ก็เลยโดน
โดนแจ้งข้อกล่าวหาด้วยกัน
ด <chuckles> ไปพร้อมกันอืม
อืมเดี๋ยวเรารอดูต่อไปแล้วกันแต่ว่าเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าผู้กล่าวหาทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
ย ใช่จนกว่าศาลจะตัดสินนะ
รอ ศาลตัดสินนะครับแต่เราก็เข้าใจอารมณ์สังคมอะนะด้วยข่าวสารที่มันหลั่งไหลเข้ามา
อืม อืม
ความคิดความเห็นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของสังคม
อืมหรือว่าความอาจจะ ไม่ชอบ คนนั้น
อืม
นั้น ๆ เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ก็อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยถ้อยคำที่รุนแรง
ครับ
ก็ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะอืม
นี่ก็จบในส่วนของแก๊งตบทรัพย์นะครับพี่ศรี